สวัสดีค่ะ ป้า BamTourKinTiew วันนี้พากินพาทำเมนูง่ายๆ ของกินพื้นเมืองของกินบ้านเฮา ลำแต๊ๆเจ้า น้ำพริกอ่องอ่องอ่องนะเจ้า ฝีมือยายทุมแม่ป้าแบมเองนะเจ้า มารับชมกันได้เลยเจ้า สูตรโบราณนะเจ้า ลำแต๊ๆเจ้า ฝีมือนี้บ่ได้ไปยากที่ไหน เพราะยากกินที่บ้านเนี่ยนะเจ้า <laughs> ลำกับฝีมือแม่นะนะเจ้าเนาะ ติดฝีมือแม่นะคะ กินมาแต่อ่อนแต่ออดเนาะ ของมันลำนะเจ้า ไปซื้อกินเปิ้นก็บ่ลำนะเจ้า ฝีมือแม่ลำที่สุดในโลกนะเจ้า อันนี้ก็เป็น อ่า เชฟรับเชิญนะเจ้า ยายทุมนะเจ้า ยายทุมมาทำให้กินนะเจ้า ก็ตำพริกนะคะ พริกแห้งนะเจ้า ตำพริกแห้ง หอมขาว หอมแดง กะปินะเจ้า ตำตำตำกันนะคะ ตำพอหยาบเนาะ บ่ต้องละเอียดนักนะเจ้า เสร็จแล้ว เราก็เอามาคั่วกับนะเจ้า คั่วกับจิ้นหมูเนาะ อันนี้คือใส่น้ำมันเข้าไป ใส่พริกนะเจ้า คั่วพริกหอมๆนะเจ้า แล้วก็ใส่จิ้นหมูนะคะ หมูบด หมูสับเนี่ยนะเจ้า ใส่ตามชอบเลยนะเจ้า มักจิ้นนักก็ใส่นักนะเจ้า อันนี้ก็เป็นหมูบดนะเจ้า คั่วหมูให้เข้ากับพริกนะเจ้า คลุกเคล้าให้เข้ากันนะเจ้า เอาให้เข้ากันเลยนะเจ้า เสร็จแล้วเราก็เอามะเขือส้มใส่เนาะ ก็จะล้ำลำนะเจ้า บี้บี้บี้หมูให้ละเอียดละเอียดนะเจ้า คั่วให้เรียบร้อยเนาะ หลังจากนั้นก็ใส่บะเขือส้มเข้าไปเลยเจ้า ผัดบะเขือส้มให้เข้ากับจิ้นนะเจ้า เข้ากับจิ้น เข้ากับน้ำพริกเนาะ อ่องนี่แปลว่าการอบเมินๆนะเจ้า ใส่น้ำล้างครกนะเจ้า น้ำล้างครกนะเจ้า แช่ไว้นะเจ้า แช่ไว้เมินๆจนนั้นมะเขือส้มเปื่อยนะเจ้า น้ำพริกเปิ้นก็จะลำขนาดนะเจ้า น้ำ น้ำก็จะซึมเข้าบะเขือส้มนะเจ้า เข้ากัน เข้ากันนะเจ้า สูตรนี้สามารถได้ใช้ได้พลิกแพลงใช้กับขนมจีนน้ำเงี้ยวได้นะเจ้า อันนี้ก็เป็นสูตรของน้ำเงี้ยวได้ตัวนะเจ้า แล้วก็ป้าแบมก็จะสามารถพลิกแพลงทำได้สองเมนูเลยนะเจ้า ทำครั้งเดียวได้สองเมนูเลยนะคะ ยิงปืนนัดเดียวได้นกสองตัวนะคะ อร่อยอร่อยนะเจ้า เฮาก็ตำพริก ตำพริก ตำหอม ตำหอมขาว หอมแดงนะเจ้า กะปินะเจ้า แล้วก็เฮาใส่น้ำล้างครกไปแล้วนะเจ้า เดี๋ยวเฮาก็จะปรุงรสเนาะ ปรุงรสก็บ่มีหยังนักเจ้า มีก้าผงชูรส น้ำปลา น้ำตาล ตะเอียเจ้าเนาะ เฮาก็ตัดหวานเหียน้อยหนึ่งนะเจ้า ประมาณหนึ่งช้อนชาเนาะ น้ำปลาก็ประมาณสักครึ่งทัพพีนะเจ้า ครึ่งทัพพีนะคะ แล้วก็ผงชูรสเหียน้อยสักหนึ่งช้อนชานะเจ้า ใส่นักก็ลำนัก ใส่น้อยก็ลำน้อยนะเจ้า แล้วแต่มักเนาะ บ่มักก็บ่ต้องใส่นะเจ้า อันนี้แม่เปิ้นก็เอาใส่ปลาย ปลายน้อยเดียวนะเจ้า หนึ่งทัพพี ก็ก้อยกั๋วคว่ำนะเจ้า ใส่ ใส่ปากนะเจ้า ใส่ปาก กำลังเท เอ่อ ผงชูรสใส่ทัพพีนะเจ้าเนาะ น้อยเดียวนะเจ้าเนาะ ประมาณบ่ถึงเกิ่งช้อนชานะเจ้าเนาะ นี่ก็เอาน้ำล้างครกแช่ไว้นะเจ้า อบไว้นะคะ เปิ้นฮ้องว่าอ่องนะเจ้า น้ำพริกอ่องก็คือน้ำพริกที่อบจนงวดเลยนะเจ้า ฮื้อ ฮื้อพริก ฮื้อจี๊น มะเขือส้มนะเจ้า น้ำพริกเข้าซึมเข้าเนื้อเข้ากันดีนะเจ้า ลำลำนะเจ้า อันนี้ก็ใส่น้ำตาลเหียน้อยนะเจ้า ประมาณหนึ่งช้อนชาเนาะ อันนี้จ้อน จ้อนโยเกิร์ตเนาะ ตักใส่น้อยเดียวนะเจ้า ปลายจ้อนนะเจ้า ตัดหวานนิดหน่อยนะเจ้า รสชาติก็จะมีเผ็ด เค็ม หวานนิดนึงนะคะ ส้มนะเจ้า ส้มนี่เกิดจากบะเขือส้มนะเจ้า บะเขือส้มลูกเล็กนะเจ้า ลูกแก่นน้อยเนาะ มันก็จะมีรสเปรี้ยวนะคะ ทำให้รสชาติของน้ำพริกอ่องเนี่ยลำขนาดเลยนะเจ้า ลำแต๊ๆเจ้า สูตรป้าแบมนี่เสาะหากินในบ่ลำเต้าฝีมือยายทุมนะเจ้า มากินกันเน้อ ลองทำกันดูนะเจ้า ลองแล้วจะติดใจเจ้า อันนี้ก็ใส่น้ำปลาไปกึ่งทัพพีนะเจ้า ใส่น้ำปลาไปเนาะ เพราะว่ารสชาติมันจะเค็มจากกะปิแล้วนะเจ้า เราก็จะตัดเค็มอีกนิดนึงจากน้ำปลา ให้รสชาติกลมกล่อมนะเจ้า ลำลำนะเจ้า บ่เจื้อก็มาลองกินบ้านป้าแบมเน้อ พี่น้องท่านไหนแวะมา ป้าแบมอยากกินน้ำพริกอ่องฝีมือยายทุม แวะมานะเจ้า เอิ้นกันก่อนเนาะ แวะมาแอ่วเจียงใหม่ แวะมากินน้ำพริกอ่องฝีมือยายทุมกันนะเจ้า ลำแต๊ๆเจ้า อร่อยเหาะนะคะ ง่ายๆ ฝีมือป้าแบมนะเจ้า ฝีมือยายทุมนะเจ้า นี่เราก็อ่องก็คือการปิดฝาอบไว้นะเจ้า อบไว้ให้น้ำงวดนะเจ้า ตอนนี้น้ำมันก็แห้งพองแล้วนะเจ้าเนาะ เราก็จะมากลนผ่อนะเจ้า ว่าน้ำพริกเราเป็นจะใด อันนี้ก็งวดแล้วนะเจ้า มะเขือส้มอะหยังก็แล้วแล้วนะเจ้า เข้ากันเข้ากันเลยเจ้า น่ากินก่อเจ้า มากินตวยกันนะเจ้า น้ำพริกอ่องฝีมือยายทุมเจ้า หากินไหนบ่ได้นะเจ้า ลำแต๊ๆเจ้า เหมาะขนาดเลยเจ้า เอฟ ซี เอฟ ซี เป็นกำลังใจให้ป้าแบมตวยนะเจ้า กดไลก์ กดแชร์ กดติดตาม กดติดตาม กดกระดิ่งนะเจ้า บ่ดีลืมกดกระดิ่ง บ่ดีข้ามโฆษณานะเจ้า ฮักกันเมินๆเนาะ ช่วงนี้ก็ติดงานนะเจ้า ไปแน่ไปช้าแต่ชัวร์นะคะ รักกันนานๆนะเจ้า ขอให้ทุกคนปลอดภัยนะเจ้า สุขภาพแข็งแรงกันทั่วโลกนะเจ้า อยู่ดีมีแฮงนะเจ้า มีความสุขกันกู้บ้านกู้คนนะเจ้า อันนี้ก็งวดแล้วนะเจ้า น้ำพริกอ่องป้าแบมก็งวดแล้วหอมหอมนะเจ้า อร่อยมากเลยนะคะ เดือดปุดๆๆแล้วนะเจ้า เอาแวะมากินกันเน้อ กินกับผักลวก กินกับบะแตงนะเจ้า ลำแต๊ๆเจ้า ป้อนี่มักกับผักขี้เหล็กลวกนะเจ้า ไปเก็บผักขี้เหล็กมาลอ อยากให้ซื้อผักขี้เหล็กมาลวกกินนะเจ้า อันนั้นเป็นจูเปิ้นเนาะ จูของอันน้ำพริกอ่องก็คือผักขี้เหล็กนะเจ้า ถ้าได้กินก็ลำลำขมจ่อมล่อมนะเจ้า ลำแต๊ลำว่านะเจ้า ใครใครอยากก็มาเน้อมาเน้อ ใครอยากกินผักหยังก็ปกมาตวยเน้อ <laughs> เดี๋ยวยายทุมทำน้ำพริกอ่องให้กินนะเจ้า นะเจ้า Thank you for watching and subscribe to see every day นะคะ The new clip at three p m and nine p m นะคะ You can see all the time. Have a nice day and have a nice video with BamTourKinTiew. Yummy, yummy, yummy every clip. Thank you so much, my friend all the world. Take care you too. จุ๊บจุ๊บ Bye bye. See you every day. See you tomorrow. Bye. ขอบคุณกู้การติดตามนะเจ้า พี่น้อง เอฟ ซี ที่มาให้กำลังใจคลิปพรีเมียร์นี้นะเจ้า ขอบคุณจัดนักนะเจ้า รักนะจุ๊บ.